สวัสดีท่านผู้ชมนี่ นี่เขาไหนแล้ว เอ้ยไม่เนี่ย เกือบ1 ทุ่มแล้วจะไปไหน พวกเรามางานแต่ง ของไม่เกียงกับคนรัสเซีย โอ้ยใช้ไม่อยู่ ช่างมึง กูไม่เกี่ยวแต่ว่ากูก็ไม่เอา ทำไมล่ะเพราะกูไม่ได้เอาตัวเหี้ยนี่มาเนี่ยกูเอามาตัวบันดับ ผู้เล่นน่ะไม่ได้ไปงานแต่งงานแต่ว่าเราก็ไปปลอมตัวไปฆ่าแก๊งชุดดำหัวหน้าแก๊งชุดดำและแก๊งชุดดำก็รู้แล้วมั้งนะ ฉันก็รู้สิว่าแก๊งชุดดำมันได้ยินฉันก็ไม่รู้สิว่ามันได้ยินหรือไม่ วันนะครับ ผมรู้ได้ว่าเขาทำอะไร แล้วพวกเราก็ไปไหนทางไหนต่อนะ พวกเราจะไปทางไหนอ๋อโอเค ไปแล้ว ถ้าบอกตัวคนเก่ง
แล้วฉันนี่แหละจะยึดชีวิตจากนาย พอเลยนะจ้าทั้งคู่ถ้าจะทำตัวแบบนี้อีกแล้วก็ฉันจะขอให้จอร์จเอาตัวออกจากงานไปเหมือนกันนะ
เอ้ยไอเมเกียม นายแต่งตัวโคตรอะไรเนี่ย เพราะแต่ผมบอกแต่เขาอยากดูช่องเมเกียมก็บอก
ถ้ากล้าก็ให้เขาลองสิเอไลซ่า แก้แค้นให้ด้วย
ว่า ไม่ได้นึงนะผมกับพานี่ครับช่องนี้ครับนี่ช่องนี้
กระชากแรงเดี๋ยวพุ่มไม้ฉีก
นี่ช่องนี้คือช่อง
มันติดไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
เขาช่องนี้ดีอยู่
ฟังฉันฉันรู้แล้วว่าทำไมพวกนั้นเชิญเรามางานเลี้ยง
เขาอยากมาดูช่องนี้ นี่ ป๊อปแคทก็
อ๋อเหรอมากินเค้ก
ป๊อปแคทเวล 999 V2
ไม่ใช่ ดูสิพวกนี้เชิญเด็กที่เข้ากันด้วยกันได้จะได้ยุยงให้มีเรื่องบาดหมางและดูพวกเราทะเลาะกันเพื่อความสนุก
เยอะคลิปแรก คลิปของเขาคือโดนแบนไปแล้ว นี่ เมเกียม
โทษทีที่เมื่อกี้ก็ฉันบอกนาย
ไปดูช่องเขาด้วยนะ
กล
ผมไม่นี่ป๊อปแคทป๊อป ไปดูเรื่องของพวกเรา ไม่เกียมไงเมเกียมนายไม่ใส่หมวกอะเดี๋ยวนะ กูไม่ดี อะไรเลย ไอ้ปีด สรุปยัง เนี่ยไอ้นี่ก็เป็นตัวของเราแล้วก็เป็นตัวโชว์ร้าย เอ้ย ช่างมันฉันไม่ดื่มแล้ว อุ้ยกระเพง ประตูเหรอปิ้งปิ้งปิ้ง เอาไม่ได้ ยาว วิ่ง